ได้กล่าวรายงานครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
คมนาคมให้กับพี่น้องประชาชนไทย
ศูนย์บริการคนพิการเป็นศูนย์รวมเพื่อให้คนพิการทั่วประเทศมาลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิประโยชน์และการช่วยเหลือที่หน่วยงานภาครัฐและองค์กรต่างๆจัดไว้ให้
นครนะคะก็ดูแลระหว่างที่ ดี สมรรถภาพมีอุปกรณ์ต่างๆเราสนับสนุนให้กับทางกทมนะคะ
เช่นการรักษาพยาบาล การจัดหางานการฝึกอบรมความรู้ ถือเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต ปัจจุบันมีการจัดตั้งศูนย์บริการคนพิการกระจายอยู่ทั่วประเทศทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด ดำเนินการผ่าน เจ็ด องค์กรด้านคนพิการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนพิการให้สามารถเข้าถึงได้ง่ายโดยต้องรองรับคนพิการกว่า หนึ่งล้านหกแสน คน ดังนั้นเพื่อให้การให้บริการสามารถทำได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จึงเร่งดำเนินการเพื่อให้มีการจัดตั้งศูนย์บริการคนพิการที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทุกจังหวัด นางไพรวรรณพลวรรณ รองอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกล่าวว่า
ท่านไพวันพลวันนะครับรองอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการส่งเสริม
ศูนย์บริการคนพิการจะเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารคนพิการ ให้สามารถใช้บริการของรัฐได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรมกับคนพิการในระดับชุมชน
ส่งเสริมและสังคมประชาชาตินะครับก็เป็นประธานในพิธีเปิดครับ
ซึ่งต้องมีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่เพื่อให้บริการได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม
ซึ่งศูนย์บริการคนพิการเนี่ยเรามีการจัดตั้งในภูมิภาคทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดนะคะมีที่ทำการอยู่ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือที่ศาลากลางจังหวัดทุกแห่งนะตอนนี้ก็จัดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีผู้อำนวยการศูนย์แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะคะที่ปฏิบัติงานเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด คนต่อจังหวัดนะคะและขณะนี้เราพยายามจะขยายให้มีศูนย์บริการคนพิการในกรุงเทพมหานคร
สำหรับบริการของศูนย์บริการคนพิการ เช่น การออกบัตรประจำตัวคนพิการ การอนุญาตจัดตั้งศูนย์บริการคนพิการทั่วไป การกู้ยืมเงินกองทุนเพื่อประกอบอาชีพอิสระ การรับชำระเงินกู้ยืมกองทุน การให้คำปรึกษาเรื่องการจ้างงานคนพิการ การฝึกอาชีพคนพิการ การให้ความช่วยเหลือทางกฎหมาย และการให้ความช่วยเหลือตามสิทธิและสวัสดิการอื่นๆ ขณะที่การจัดตั้งศูนย์บริการคนพิการในกรุงเทพ ซึ่งมีจำนวนคนพิการประมาณ หกหมื่น คน มีเป้าหมายต้องการให้มีการจัดตั้งศูนย์ตามสำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบ แห่ง ขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละเขต โดยมีเป้าหมายว่าจะต้องมีศูนย์บริการคนพิการทั้งหมด สามร้อย แห่งทั่วประเทศภายในปีนี้ ด้านนางสาวกิจจาพรชื่นบุญ กรรมการสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยกล่าวว่า สมาคมได้รับการอนุมัติให้เป็นศูนย์บริการคนพิการ แต่จะเน้นบริการให้กับกลุ่มคนพิการออทิสติกเป็นหลัก ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คน เพื่อให้สามารถช่วยเหลือได้ในเชิงลึก ส่วนคนพิการด้านอื่นๆ จะช่วยประสานงานส่งต่อไปยังศูนย์อื่นๆ ที่มีความเฉพาะทางต่อไป
นะคะและตอนนี้เนี่ยเราก็ได้จัดตั้งศูนย์บริการแล้ว แต่ธีมหลักของเราที่เราดูแลโดยตรงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราถนัดเรื่องออทิสติก เราก็จะดูแลด้านออทิสติกโดยตรงนะคะ แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือประสานส่งต่อด้วย ไม่ว่าจะเป็นความพิการประเภทไหนที่เข้ามาหาเรา เราก็จะดูแลในด้านเบื้องต้นนะคะ ถ้าคนที่ยังไม่ได้จดทะเบียนเราก็จะแนะนำในเรื่องของการจดทะเบียน ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเขาได้สกู๊ปรวมมาอยู่ที่ตรงบ้านราชวิถีที่เดียว
คุณภาพชีวิตคนพิการคือการได้มีโอกาสใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข โดยได้รับการช่วยเหลือตามสิทธิและสวัสดิการที่ควรได้รับ เพื่อแสดงให้เห็นว่าแม้ร่างกายจะไม่สมบูรณ์พร้อม แต่ด้วยใจที่สู้ไม่ถอย นอกจากจะไม่เป็นภาระให้กับคนรอบข้างแล้ว ยังสามารถหาเลี้ยงชีพได้ไม่แพ้คนทั่วไป